สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่จับตาของสังคมขณะนี้ เรื่องราวของมอบีกับวัดพระบาทน้ำพุกำลังลุกลามเป็นไฟรามทุ่ง สาเหตุหลักมาจากข้อกล่าวหาเรื่องเงินบริจาคของวัด เริ่มจากประเด็นที่หมอบีถูกกล่าวหาว่านำเงินบริจาคที่ชาวบ้านตั้งใจทำบุญให้วัด ไปถวายหลวงพ่อโดยตรง และเงินที่ว่านี้ไม่ได้เข้าบัญชีวัดเต็มจำนวน แม้หมอบีจะยืนยันว่าเงินส่งถึงหลวงพ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อสงสัยยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อมีใบอนุโมทนาบัตรของวัดหลุดออกมา ซึ่งหมอบีเป็นผู้ส่งมอบให้กับผู้บริจาค สิ่งนี้สร้างคำถามว่า การออกใบอนุโมทนาบุญของวัด ในเมื่อเงินไม่ได้เข้าวัดโดยตรงนั้นทำได้อย่างไร โดยทนายของหมอบีโต้แย้งว่า หากปลายทางหลวงพ่อนำเงินไปใช้ประโยชน์ในวัด ก็ถือว่าถูกต้องตามเจตนา อย่างไรก็ตามทนายท่านอื่นไม่เห็นด้วย โดยย้ำหลักการว่าผลไม้พิษของต้นมีพิษ หากเริ่มต้นผิดก็ผิดไปตลอด การนำเงินบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวก่อน แล้วค่อยนำไปถวายพระ โดยให้พระนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของท่าน โดยไม่ต้องเข้าบัญชีวัดนั้นไม่สามารถทำได้ เหตุการณ์คล้ายกันเคยเกิดกับวัดธรรมกาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการจัดการใบอนุโมทนาบัตรที่ไม่โปร่งใสเป็นปัญหาใหญ่ ล่าสุดมติมหาเถรสมาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กำหนดแนวทางปฏิบัติในการออกใบอนุโมทนาบัตรไว้อย่างชัดเจน แปด ข้อ โดยเฉพาะข้อที่ สี่ ที่ระบุว่าต้องระบุวัตถุประสงค์ของการบริจาคให้ชัดเจน นี่หมายความว่าใบอนุโมทนาบัตรต้องออกโดยวัดเมื่อเงินเข้าวัดโดยตรง และต้องตรงตามวัตถุประสงค์ที่ผู้บริจาคต้องการ ด้านการเงินของวัดก็มีข้อสงสัย สำนักพุทธจังหวัดเข้าตรวจสอบบัญชีหลัก แปด บัญชี พบว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน มีเงินหมุนเวียนเพียงหลักล้านต้นๆ และบางบัญชีเหลือเงินเพียงหลักพันหรือหมื่น ตัวเลขนี้ขัดแย้งกับข้อมูลของตำรวจที่ระบุว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มีการถอนเงินให้หลวงพ่อมากกว่า สองร้อย ล้านบาท เกิดคำถามว่าเงินจำนวนมหาศาลนี้หายไปไหน และเหตุใดบัญชีวัดจึงมีเงินเหลือน้อยมาก หากเงินบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวของหมอบี แล้วหมอบีนำใบอนุโมทนาบัตรของวัดมาให้ ย่อมถือว่าไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีประเด็นเกี่ยวกับที่ดินของวัดกว่า สองพัน ไร่ ที่ถูกระบุว่ามีบุคคลอื่นถือครองอยู่หลายราย รวมถึงอดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัด อดีตที่ปรึกษากฎหมายของวัดอย่างคุณเกิดผลแก้วเกิด ได้ถอนตัวจากคดีนี้เนื่องจากความสับสนในการสื่อสาร เกี่ยวกับคณะทนายความชุดใหม่ และประเด็นที่ดินที่สื่อสารไม่ตรงกัน ระหว่างวัดกับทายาทผู้ถือครอง ประเด็นที่น่ากังวลที่สุดคือบทสัมภาษณ์ของอดีตพยาบาลชาวสวิส ที่เคยทำงานดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่วัดพระบาทน้ำพุ ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ถึง สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เธอระบุว่าวัดปฏิเสธที่จะให้ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ใหม่ๆแก่ผู้ป่วย แม้ว่ายาจะสามารถช่วยยืดอายุได้ เธอถูกข่มขู่ถึงขั้นยางรถมอเตอร์ไซค์ถูกเกลียดจนแบน และมีคนบอกให้หยุดยายาต้าน ไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่า เธอตั้งข้อสังเกตว่า ผู้ป่วยอาจดูมีสุขภาพดีเกินไปเมื่อได้รับยาต้าน ซึ่งอาจทำให้เงินบริจาคลดลง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเอดส์ยืนยันว่า ข้อมูลของพยาบาลเป็นความจริง และบุคลากรทางการแพทย์หลายคนก็ถูกไล่ออกเพราะต้องการให้ผู้ป่วยกลับไปไม่ได้กินยาเหมือนเดิม แม้ปัจจุบันผู้ป่วย เอช ไอ วี สามารถเข้าถึงยาฟรีจากโรงพยาบาลรัฐได้ แต่ใบอนุโมทนาบัตรของวัดยังคงระบุวัตถุประสงค์ สงเคราะห์ผู้ป่วยโรคเอดส์และเด็กกำพร้า ซึ่งสร้างคำถามว่าเหตุใดจึงยังเป็นจุดขายอยู่ ทางที่จำนวนผู้ป่วยที่วัดลดน้อยลง ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเรียกร้องให้วัดพระบาทน้ำพุและหลวงพ่อ แสดงความโปร่งใสอย่างที่สุด นำหลักฐานบัญชีรับจ่ายและข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดออกมาแสดง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ หากมีข้อผิดพลาดก็ต้องยอมรับผิดชอบ ทนายความเน้นย้ำว่าเงินบริจาคจากประชาชนต้องเข้าวัดร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนเงินในบัญชีส่วนตัวของหลวงพ่อกับเงินในบัญชีวัดต้องนำมาตรวจสอบเปรียบเทียบกัน ทนายเดชาชาติสู้ชาติ หรือทนายคลายทุกข์ยังโพสต์เตือนว่า การนำใบอนุโมทนาบัตรของวัดไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยเงินไม่เข้าวัด อาจเทียบเท่ากับการออกใบกำกับภาษีปลอม ซึ่งอาจนำไปสู่การดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งห้าเจ็ด สถานการณ์นี้ยังคงเป็นที่จับตาอย่างใกล้ชิด และสังคมกำลังรอคอยคำชี้แจงที่ชัดเจน และหลักฐานที่โปร่งใสจากวัดพระบาทน้ำพุ